สวัสดีค่ะทุกคนช่วงนี้หลายสายการบินเริ่มมีเปิดรับสมัครนะคะ เดี๋ยวฝนจะมารวบรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ฝนใช้ในการสมัครแอร์ให้ฟังกันค่ะ และขออนุญาตหมายเหตุดอกจันไว้ 18 ล้านดวงนะคะว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นกับตัวฝนเอง คนอื่นอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่านี้นะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ การสมัครแอร์นะคะ ฟรีค่ะ จะไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายยกเว้น บางสายการบินเท่านั้นถ้าจำไม่ผิดก็มีอยู่แค่ประมาณ 1 หรือ 2 สายการบินนี่แหละ เป็นสายการบินในบ้านเราด้วยค่ะ ถัดมาไปทีละ step นะคะ ในเรื่องของการเตรียมตัวก่อนค่ะสำหรับตัวฝนนะคะ ในเรื่องของความสวยความงามอันนี้แล้วแต่บุคคลเนาะฝนเนี่ยจัดฟันแล้วก็มีการเลเซอร์ไฝออกด้วย ค่าจัดฟันประมาณ 40,000นะคะ แล้วก็เลเซอร์เอาไฝออกเนี่ยประมาณ 3,000 บาทค่ะ ถ้าจะนับจมูกด้วยนะคะ จริงๆก็ทำอยู่ประมาณ 25,000เนอะแต่ฝนทำฟรีค่ะ ค่าเลเซอร์แผลเป็นต่างๆนะคะ รวมไปถึงทรีทเมนต์ด้วยเนี่ย ตีรวมๆเฉลี่ยแล้วกันก็ประมาณ 20,000 ค่ะ ซึ่งถ้าใครที่ไม่ได้ห่วงเรื่องความสวยความงามก็ตัดตรงนี้ทิ้งไปได้ทั้งหมดเลยนะคะ ถัดมาในเรื่องของการเตรียมตัวเรื่องเสื้อผ้าค่ะสำหรับสูทที่ใช้สมัครแอร์นะคะ ฝนตัดที่ Studio Room Bangkok ค่ะ ตัดไป 2 ชุดนะคะ ชุดหนึ่งไม่ได้ใช้แต่ชุดหนึ่งก็คือใส่สมัครประจำเลยค่ะ ราคาชุดละประมาณ 3-4,000 บาท แล้วก็จะมีพวกชุดยิบยิบย่อยๆนะคะ ที่ซื้อตาม Union Mall H&M Zara มีตั้งแต่ราคา 100-150 บาท รวมไปถึงหลักพัน รวมๆแล้วค่าชุดก็เกือบหมื่นอยู่ค่ะ แต่สำหรับใครที่อยากประหยัดนะคะ สูทมือ 2 ฝนก็เคยซื้อค่ะ ราคา 200-300 บาท แล้วก็หาพวกเสื้อกล้ามเสื้อเกาะอกด้านในนะคะ ราคาตั้งแต่ 50 บาทถึง 200 บาทก็มีค่ะ และกระโปรงที่ดีที่สุดที่ฝนเคยใช้สมัครแอร์ก็คือกระโปรงนิสิตค่ะ เลือกซื้อกระโปรงสอบทรงยาวที่ยาวถึงตาตุ่มนะคะ เป็นผ้าสแปนเด็กค่ะ แล้วให้เขาตัดให้มีความยาวเลยเข่าไปประมาณ 1 คืบ อันนี้เพื่อความสุภาพเรียบร้อยของสายการบินตะวันออกกลางนะคะ ซึ่งสายการบินในไทยหรือสายการบินอื่นๆ บางครั้งให้ใส่กางเกงยีน บางครั้งให้ใส่กระโปรงสั้น แล้วแต่เขากำหนดเลยค่ะ ส่วนถุงน่องนะคะ ถ้าซื้อตามร้านสะดวกซื้อก็จะมีราคาประมาณไม่เกิน 100 บาท แต่ตอนนั้นฝนสั่งซื้อในเว็บนะคะ ที่เป็นของเชอริลอนเกรดโรงงานนะคะ 1 โหลก็ประมาณ 240 บาทค่ะ ส่วนรองเท้านะคะที่ใช้ก็มีประมาณ 2-3 คู่ คู่ที่แพงสุดก็ประมาณ 1,000 บาทค่ะ แต่คู่ที่ใช้ดีที่สุดราคา 350 บาท เป็นรองเท้าที่ใช้รับปริญญาค่ะ ไม่ต้องเอาสูงมากนะคะ เอาประมาณ 2 นิ้วหรือ 2 นิ้วครึ่งให้เรารู้สึกใส่สบายและเดินได้ตลอดทั้งวันค่ะมาที่เรื่องของการแต่งหน้านะคะ บางคนก็จ้างช่างแต่งหน้าก็จะอยู่ที่ประมาณ 800 1,000 ถึง 1,500 บาทค่ะ อันนี้ต่อครั้งนะ แล้วก็จะมีแพ็กเกจถ่ายรูปเอาไว้สมัครแอร์นะคะ 2,000 บาท 3,000 บาท แล้วแต่ฉากแล้วแต่ชุดค่ะมาที่คอร์สเรียนติวแอร์นะคะ ฝนลงเรียนคอร์ส The Wing กับ Sky Coach Ma'am ราคาตกอยู่ที่ประมาณ 27,500 บาทในตอนนั้นนะคะ ซึ่งเรียนทั้งหมด 8 ครั้ง 4 สัปดาห์ค่ะ คือจะบอกว่าทุกคนไม่จำเป็นต้องเรียนนะคะ แต่ที่ฝนเรียนเนี่ยเพราะฝนอยากได้ความเร็วและทางลัดค่ะ ยังไม่รวมค่ารถค่าอะไรต่างๆ และที่บินไปสมัครต่างประเทศอีก ถ้าไปต่างประเทศก็ประมาณครั้งละ 10,000 บาทพักโฮสเทลเล็กๆ ประมาณนี้ค่ะ